เฮ้ย มีเส้นเฉียงเฉียงแบบเนี้ย ใช่ใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผลิตปิดพระเอ นะครับ วันนี้นะครับปริตก็จะพาพี่ๆมาอยู่กับปริตในเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ มีชื่อรุ่นว่าพยัคฆ์แสนล้าน เออ ในคลิปนี้นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของบล็อก เออ ในปัจจุบันนะครับ หลังจากที่เหรียญรุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับ ถึงมือผู้ศรัทธาไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเกิดคำถามขึ้นมาว่า เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีทั้งหมดกี่บล็อก โอ้โห
Uh-oh.
นี่เป็นคำถามที่แบบ หลายๆคนนะครับ ต่างก็พากันหาคำตอบนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะ บล็อก ที่มีข้อมูลมาแล้วนะครับ หลักๆก็จะมีบล็อกทองคำ บล็อกสายฝน บล็อกคอระฆังขีด บล็อกจุดไข่ปลา แล้วก็บล็อกอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ และตอนนี้นะก็ยังไม่เป็นที่สรุปกันนะว่า ทั้งหมดแล้วนะครับ จะมีทั้งหมดกี่บล็อก เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้นะสร้างมาจำนวน หกพันห้าร้อย ลัง โอ้โห ซึ่งจำนวนสร้างเยอะขนาดนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะ ที่จำนวนบล็อกจะมีเยอะนะครับ มาเดี๋ยวเรามาศึกษาด้วยกันนะครับว่าปราลิศจะมีบล็อกอะไรบ้างนะครับ และมาตามหามาตามล่าบล็อกทองคำกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเหรียญนี้กันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาสามสี โอ้โห สวยมากๆนะ ในคลิปก่อนๆนะครับ เรายังไม่ได้ดูเนื้ออัลปาก้าแบบชัดๆที่ไม่ผ่านพลาสติกนะ เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับ ปริศมองว่าสวยนะ สวยจริงๆนะครับ เนื้อนี้นะ มา มาดูด้านหลังกันดีกว่า นี่นะครับ ดูจาก ลักษณะของลายเส้นนะครับ อาจจะเหมือนเป็นแบบบล็อกสายฝนใช่ไหมครับ อ่า แต่ว่าแต่ว่าเรามีจุดสังเกตตรงนี้นะ จะเห็นตัวนี้จะเป็นเหมือนเสี้ยววงกลมเห็นไหมครับ ดังนั้นนะ อันนี้นะครับ จะเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ เออ บล็อกวงเดือนนะครับพี่ๆ นี่เห็นไหมครับ เอกลักษณ์ชัดเจนของบล็อกวงเดือนนะ อ่า สวยนะครับ เนื้อนี้ของปริศจะเป็นบล็อกวงเดือนนะครับ มา เหรียญถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับ เออ นี่เนื้อนวะนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนื้อนวะ อ่า วิบวับวิบวับนะ เห็นใช่ไหมพี่นะครับ เออ อันนี้เราก็จะเห็นมีแบบเหมือนวงกลมตรงนี้เหมือนกันนะครับ กับเหรียญแรกนะ เออ ดังนั้นปริศว่าเหรียญนี้นะครับ น่าจะเป็นบล็อกวงเดือนนะ มา อืม ชัดเจนนะครับ นี่ ชัดเจน มาเดี๋ยวเราซูมดูอีกทีนะครับ น่าจะใช่แหละบล็อกวงเดือนนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวปริศขอเอามาเทียบกันดีกว่าเพื่อให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับมา เห็นไหมครับว่า จะมีลักษณะที่เป็นเหมือนอ่าวงกลมหรือว่า วงเดือนนะครับ เออเหมือนกันนะ ดังนั้นใช่เลยครับ สองเหรียญแรกจะเป็นบล็อกวงเดือนนะ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญที่สาม มา ในเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อทองสัตตะนะครับ โอ้โหสวยนะดูด้านหน้านะทองสัตตะ โอ้ คมชัดนะครับเออปาริสชอบมากๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้นะครับจะมีเส้นสายฝน ชัดขึ้นมาจากสองเหรียญแรกนะครับชัดมากๆนะอาจจะเป็นบล็อกสายฝนก็ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูมุมอื่นๆกันก่อนนะ ปาริสว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากตรงเอ่อตรงไหนดีนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันดีกว่าเนาะ เออเผื่อว่าจะเป็นบล็อกคอระฆังขีดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ มา มาดูกัน อ่าไม่มีขีดนะครับไม่มีขีดไม่มีอะไรนะ เออไม่น่าจะใช่บล็อกคอระฆังขีดนะ อืม เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันดีกว่านะครับ เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่า นั่นไงตรงนี้นะครับตรงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับจะมีจุดไข่ปลาอยู่สามจุดนะครับพี่ๆเห็นไหมเอ่ย ใต้เลขสองใต้เลขห้าแล้วก็ใต้เลขหก เออดังนั้นนะครับเหรียญนี้จะเป็นบล็อกไข่ปลานะครับ โอ้โห ชัดเจนนะบล็อกไข่ปลานะครับ เออ นะเดี๋ยวลองซูมดูอีกทีนะซูมดูจากกล้อง <laughs> ซูมดูจากกล้องนะเออว่าจะเห็นชัดไหมนะครับ <laughs> เออ ก็พอเห็นลางๆนิดๆนะ นี่แต่ว่าเราใช้แว่นขยายดูนี่คือชัดเจนนะครับเป็นบล็อกไข่ปลานะครับ อืม เหรียญที่สามของปริศนะครับเป็นบล็อกไข่ปลาโอ้โห สวยนะสวย ในเหรียญถัดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองสัตตะเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นบล็อกเดียวกันหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่า สวยนะครับดูด้านหน้ายังไงก็สวยนะปริศว่าเนื้อนี้ อ่ะ ในเหรียญนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีสายฝนค่อนข้างเยอะนะหรือว่าเหรียญนี้จะเป็นบล็อกสายฝนนะครับ เออดูนะเห็นไหมครับเส้นสายฝนแบบชัดเจนมากๆนะขีดจากบนลงล่างนะครับ อืมมาเดี๋ยวซูมดูชัดๆกันอีกทีนะ เออ สวยๆนะ น่าจะเป็นบล็อกสายฝนนะปริศว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูส่วนอื่นๆประกอบกันอยู่นะ เผื่อว่าจะเป็นบล็อกอย่างอื่นนะครับ เราก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะ มาเดี๋ยวซูมดูเผื่ออาจจะเป็นบล็อกไข่ปลาเหมือนเหรียญเมื่อกี้นะ ใช่หรือเปล่า อ่า ไม่มีนะครับ ในเหรียญนี้ไม่มีจุดสามจุดนะ ไม่ใช่บล็อกไข่ปลานะครับ ตรงวงเดือนก็ไม่มีนะครับ มา ดังนั้นปริศว่าน่าจะเป็น อ่า บล็อกสายฝนนะ เดี๋ยวเรามาเหรียญถัดไปดีกว่า เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาจีวร โอ้โห สวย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  สวยนะ อ่ะ มาดูกันด้านหลังนะครับ เหรียญนี้ก็จะเห็นว่ามีเส้นสายฝนเหมือนกันนะครับ เออ หรืออาจจะเป็นบล็อกสายฝนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงวงเดือนเราก็ไม่เห็นนะครับ อืม คอระฆังขีดไหมเอ่ย เรามาดูกันนะ คอระฆังก็ไม่มีขีดนะครับ เป็นแบบปกตินะ เออ เป็นปกติ อาจจะไม่ใช่บล็อกคอระฆังขีดนะครับ ด้านล่างจุดสามจุดก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ เออ ตรงอื่นๆก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตนะครับ ปริศว่าน่าจะเป็นบล็อกสายฝนเหมือนกับบล็อกเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเทียบกันดีกว่านะครับ มา เออ เอียงนะครับ มุมซ้ายมุมขวานะครับ เรามาเอียงดูแบบแสงเงากันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีลักษณะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเหมือนกันนะ เออ แบบดูแบบ แบบนี้เลยนะครับ เออ เหมือนกันเห็นไหมครับ ตรงด่างๆ ตรงเงาๆนะ เหมือนกันนะ ดังนั้นปริศว่าสองเหรียญนี้นะครับ เป็นบล็อก อ่า เป็นบล็อกสายฝนนะครับ คิดว่านะ แต่ถ้าไม่ใช่บล็อกสายฝนนะ ก็น่าจะเป็นบล็อกธรรมดา เออ ประมาณนี้นะครับ คิดว่านะ ไป เหรียญถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาสามสี โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ รายการนี้นะ มา เดี๋ยวเรามาดูหน้าหลวงพ่อกันชัดๆนะครับ ในเนื้อนี้นะ เออ สวยงามสวยงาม คมชัดวิบวับวิบวับนะ เห็นไหมครับพี่ๆ อ่า อ๋อ ปริศจะบอกว่าจะมีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาบอกว่าจะมีบล็อกหนวดเสือด้วยนะครับ อันนี้ปริศไม่แน่ใจนะครับว่าเขาดูกันยังไงนะ แต่เขาบอกว่าก็จะมีแบบหนวด เอ่อ เสือไม่มีหนวดกับเสือมีหนวดนะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาซูมดูแล้ว ก็เห็นนะว่าเสือมีหนวดนะครับ อืม ปริศยังไม่เคยเห็นนะครับ ที่ว่าเสือไม่มีหนวดนะ โอ้โห คมชัดนะครับ คมชัด หนวดก็คมชัดนะ ไป เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่า ปริศว่า ว่าจะเป็นบล็อกอะไรนะครับ อืม โอ้โหนะครับ อันนี้นะก็จะมีความเป็นสายฝนหน่อยๆนะครับ จากที่ดูนะ วงเดือนมีไหมเอ่ย เดี๋ยวเรา พลิกซ้ายพลิกขวาดูนะครับ อ่า ไม่มีวงเดือนนะครับ เออ ดังนั้น น่าจะเป็นบล็อกธรรมดานะ เออ ถ้าเทียบดูกับเหรียญ เหรียญเมื่อกี้นะครับ อืม สายฝนกับธรรมดา หรือว่านี่ก็คือบล็อกสายฝนทั้งสองอันนะครับ มา ยังไงดีนะ นะครับ ถ้าเราเทียบดูแสงเงานะ จะเห็นว่าสองเหรียญนี้นะครับ มีความเหมือนกันนะ ดังนั้นปริศก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะเป็นบล็อกอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูคอระฆังก่อนนะครับ ว่าจะมีขีดไหม เออ คอระฆังไม่มีขีดนะครับ ไม่มีขีดนะพี่นะ ด้านล่างมีจุดหรือเปล่านะครับ ด้านล่างเองก็ไม่มีจุดนะดูแล้วนะครับ แต่ว่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเหรียญนี้ของปริศนะ ตัวอักษรเห็นไหมครับว่าจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะ เออ หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบล็อกนะ
Uh-oh.
<laughs> เออ ดูสิ ตัวหนังสือไม่คมนะ มา ตรง อ่า กลีบ อ่า กลีบบัวตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าจะมีความผิดแปลกอะไรไปไหม ก็ไม่มีเนาะ อืม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะเรียกว่าเป็นบล็อกอะไรนะครับ อาจจะเป็นบล็อกสายฝน หรือไม่ก็บล็อกธรรมดานะครับ ในเหรียญนี้นะ อืม ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ ปริศว่า พี่ๆว่าเป็นบล็อกอะไรอะครับ ในเหรียญนี้นะ เออ ถ้าใครรู้บอกปริศหน่อยนะครับ มา ไป ไปรายการถัดไปดีกว่านะครับ ต่อมานะครับ <laughs> ต่อมาก็วิ่งหนีกันนะ ต่อไปนะพี่นะ เรามาดูเหรียญนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ รายการที่หนึ่ง เป็นเนื้อเงิน ลงยาลายธงชาติ โอ้โห สวยมากๆเลยนะพี่นะ เหรียญนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ร้อนแรงมากๆนะ เออ มีคนตามหา อ่า ลายธงชาติ แล้วก็ลาย ลายเสือนะครับ ตอนนี้นะ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่แบบสวยงามอ่ะ อันดับแรกๆเลยนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญ ที่ค่อนข้างหายากนะครับ ในเนื้อเงินนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อเงินลายธงชาติของปริศ จะเป็นบล็อกอะไรนะครับ เออ แต่ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวปริศขอให้ดูเนื้อเงินก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดปริศยังไม่เคย เอ่อ ดูเนื้อเงินเนาะ ในวิดีโอที่ผ่านมานะครับ มา โอ้โห แววตาคมชัดนะพี่นะ ริมฝีปากคมชัดนะครับ สวยนะ สวยสวย เออ มาเดี๋ยวขอซูมดูนะครับ ชัดๆเลยนะ ในเนื้อเงินนะ ขอเวลาอีกสักครู่นะพี่นะ เออ ก่อนที่จะไปดูด้านหลังนะ เดี๋ยวเรามาดูแววตาหลวงพ่อกันก่อน โอ้โห หน้าหลวงพ่อคมชัดมากๆเลยนะพี่ ดูเอาดูเอานะพี่นะ สวยนะปริศว่านะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สวยมากๆนะ ยังไงงานพี่ป๋องก็เป็นงานที่น่าเก็บนะครับ ดูสิครับ ไหปลาร้าผิวหลวงพ่อนะครับ สวยสมจริงมากๆเลยนะครับ เออ นะ ลายสังกติก็ชัดเจนนะครับ มา สวยพี่สวย เออ เหรียญนี้ค่อนข้างแพงนะครับ ณ ปัจจุบันนะ ราคาสูงมากๆนะ แล้วก็ส่วนงานลงยาเห็นไหมครับ ปริศว่าเขาลงยาได้เก่งแล้วก็มีคุณภาพมากๆนะครับ อยู่ในร่องอยู่ในรอยนะ เออ คมชัดทุกรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ งานลงยาสวยมากๆ ไม่ท่วมไม่จมนะครับ งานลงยา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นบล็อกอะไรนะครับ ในเหรียญนี้นะ เออ โอ้โห เนื้อเงินนี่มันสวยจริงๆนะพี่นะ เออ วิบวับวิบวับนะ ดูสิครับ อ่า นี่นะครับ เป็นสายฝนหรือเปล่านะครับ เออ ไม่ค่อยเห็นสายฝนนะ แต่ว่า เอ๊ะ ตรงนี้นะครับ พี่เห็นสังเกตเห็นอะไรไหมครับ จะมีเส้นเฉียงนะครับ ด้านบนขวานะครับ เออ ตรงนอนหนูนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวปริชชี้ให้ดูนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ เออ ตรงนี้นะครับ ถ้ามีเส้นเฉียงแบบนี้นะครับ อันนี้คือบล็อกทองคำนะพี่นะ โอ้โห เหรียญเนื้อเงินของปริศนะครับ เป็นบล็อกทองคำนะครับ นอกจากจุดนั้นนะ เราสามารถดูอีกจุดหนึ่งนะครับ คือตรงนี้นะ เออ ที่ปริศชี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีขีดตรงนี้นะ จุดที่สอง อันนั้นคือจุดที่หนึ่งนะครับ จุดสังเกต โอ้โห แล้วก็จุดที่สามนะ จะเป็น เอ่อ ตรงด้านล่างนะครับ ตรงคำว่าห้วยด้วนนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ตรงจุดที่สาม จะมีเหมือนเป็น อ่า เส้นขีดขีดเฉียงเฉียงนะครับ เออ ตรงนี้นะ นี่คือจุดที่สามของ ของจุดสังเกตว่าเป็นบล็อกทองคำหรือเปล่านะครับ เออ นี่นะครับ โอ้โห ปริศดีใจมากๆนะครับ เนื้อเงินลายธงชาตินะครับ ของปริศเหรียญนี้เป็นบล็อกทองคำนะพี่นะ เออ สวยจริงๆนะ ดูสิครับ และนี่นะครับก็เป็นบล็อกทั้งหมดที่ปริศมี เออ ในเหรียญของปริศนะ ส่วนพี่ๆนะครับ เจอบล็อกอะไรกันบ้างนะครับ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เออสำหรับปริศแล้วปริศถือว่าโชคดีนะ ที่ปริศมีบล็อกทองคำอยู่หนึ่งเหรียญนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับพี่ๆปริศฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ปริศหน่อยนะครับ แล้วมาชมกันว่าคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำ เหรียญรุ่นไหน เกจิไหนวัดไหน หรือว่ามีข่าวสารอะไรอัปเดตมานะครับ เพื่อมาบอกมากล่าวพี่ๆนะครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะครับ สวัสดีครับ